สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนนะคะค่ะก็มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าศูนย์เก้า ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่สอบถามมา ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าศูนย์เก้า ค่ะท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยในช่วงนี้ค่ะลงได้เลยในช่วงนี้โดยปกติแล้วท่านจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะซึ่งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ท่านอายุ ห้าสิบเก้า ปี ห้าสิบเก้า ปีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเริ่ม ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงนั้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะเป็นไปตามระเบียบกันเลยค่ะมาเข้าสู่คำถามสำหรับท่านที่สอบถามมา ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าศูนย์เก้า ท่านสามารถที่จะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยไม่ควรให้เกินเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะท่านสะดวกช่วงไหนท่านไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยจะไปช่วงนี้ก็ได้จะใกล้ๆจะใกล้ๆเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ได้เช่นกันนะคะค่ะเพราะว่าลงแล้วท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปซึ่งเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะก็เป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นไปตามระเบียบกันเลยนะจ๊ะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหนไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จนะคะเคสนี้ค่ะเคยเกิดขึ้นที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่นะคะตอนนั้นไม่ทราบว่าบัญชีของเอ่อตัวเองโดนปิดนะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วธนาคารถ้าเราไปเปิดบัญชีไว้นานๆไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคารอาจจะอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบนะคะค่ะไม่ทราบว่าตัวเองบัญชีโดนปิดมานำมาขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุเดือนแรกที่จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางโอนเงินโอนเงินไม่สำเร็จนะจ๊ะโอนไม่สำเร็จไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลาค่ะท่านท่านต้องนำเลขที่บัญชีใหม่มาให้กับทางพนักงานเจ้าหน้าที่แก้ไขปรับปรุงในระบบถึงจะได้รับพร้อมกันในเดือนถัดไปนะจ๊ะค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุเช็คตรวจสอบบัญชีตัวเองดูให้ดีว่าบัญชีมีการเคลื่อนไหวไหมค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ